เพลง แล้วเรา บ่เข้าใจ หรือว่าเป็นนำเส้นจันทร์ ย้อนควายตามก็ปีก่อนจ้อง แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เอ้า แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น เสียงลั่น ลั่นปัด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  แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น เสียงลั่น ลั่นปัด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  เปลี่ยนไปหาหมอ มีปะหนอยาแก้เส้นเหล้า อาการจากทุเลา เพื่อมันเศร้า เราตาม
เอาละเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อ ป้าลุงเอ้ย สบายดี ฮ้านเฮาก็ฮ้านน้อยๆ อยู่พุ้นแหละพี่น้อง หนาวๆ ปุ้ย